คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom นะครับลงในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ Windows ของเรานะครับ ในส่วน Mac นั้นก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ แต่คลิปนี้จะเน้นไปที่ Windows ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับท่านต้องลงทะเบียนเข้าใช้งาน Zoom ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Resource นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Zoom Client นะครับ ตรงนี้นะครับที่เดียวเลยนะครับ เมื่อคลิกที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็จะมาที่ Zoom Client for Meeting ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องคอมของท่านเป็น 64 บิตนะครับ มันก็จะขึ้นให้เลยตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องใครเก่ากว่านั้นก็จะเป็น 32 บิตอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็เลือกเอานะครับ ตอนนี้จะเป็น 64 บิตครับ การดาวน์โหลดนั้นก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ท่านก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะทำการแตกตัวเองนะครับ และติดตั้งโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้หน้าต่างการทำงานของแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ตรงนี้คือจอยกับเขาหมายความว่าเราเข้าไปใช้งานร่วมกับเขานะครับ ตรงนี้คือการ sign in ก็คือหมายว่าเราต้องไปลงทะเบียน sign up จากคลิปที่แล้วมาก่อนนะครับ ถึงจะ sign in ตรงนี้ได้นะครับ เราก็ทำการ sign in ตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่เว็บเบราว์เซอร์เหมือนเดิมครับ มันจะถามว่าเราใช้ Account อะไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ Open Zoom นะครับ Meeting นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือหน้าต่างการทำงานของ Zoom นะครับแอปพลิเคชันใน Windows นะครับที่พร้อมใช้งานและลงทะเบียนเข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาอธิบายว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ